สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ทั้งเก่าและใหม่ ทั้งลาวทั้งไทย ในประเทศและนอกประเทศ เจอกันอีกแล้ว โดนนานเจอกันก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คิดถึงแม่ตุ่น คิดถึงพี่น้องก็เลยมาพ้อกัน บ่ใกล้บ่ไกลดอก อยู่แถวบ้านเฮา อยู่ใกล้ๆ แหละ ริมทะเลนี่แหละ มานอนพักอยู่ห้องพักริมทะเลแบบง่ายๆ บ่ได้เอาเยอะเอาแพงนะ ค่าห้องเอาถูกๆ พี่น้องเอ้ย นี่เข้าไปดู <laughs> ข้างในเพิ่น จ๊ะเอ๋ ทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ กำลังเช็คห้องอยู่ค่ะ
กำลังเช็คห้องอยู่ว่าซั่น นี่ห้องกะแบบนี้แหละ ธรรมชาติแบบชิลๆ
ก่อนทุกคนเดินไปฮอดบ้านนะ
เขียน
มีแต่บ้านพักนะ
โอ้ย หลายโพด อันนี้ก็โรงแรมเพิ่น อันนี้ก็สิแม่นเลย กำลังปรับปรุง
อันนี้มันโรงแรมเหรอ
ใช่
มาเถอะนะ
ตอนนี้ก็พาคุณพี่เพิ่นมาซื้อกับข้าวอยู่ตลาดบ้านเพจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาซื้อกับข้าวแล้วเพิ่นก็มาแวะซื้อเสื้อผ้า จ้า บ่เป็นหยังพี่ บ่เป็นหยัง <laughs> พี่สาวเพิ่นอยากซื้อเสื้อให้ มาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้อง คุณพี่สาวสามท่าน แล้วก็ลูกชายขับรถ อ้าว มากินข้าวด้วยกันพี่ กินยังน่ะ กำลังซุ่ม
สบายดี
จ้า จ้า โอ้ย ขอบคุณมาก
เด้อ กินข้าวเด้อ
จ้า มาดูใกล้ๆ เนี่ยพี่น้อง
มาบ้านเพิ่นกินตำ
แหล่งอาหารลาวๆ พี่น้อง มากันคืออาหารสดโปรดของพี่น้องบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้องจ๋า มา มาแซ่บๆ คือเก่า
อาหารต่างประเทศ
แม่น <laughs> มีแต่ผู้สวยๆ เลยนี่นะ จ้า จ้า เดี๋ยวมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ มา